ครับวันนี้นะครับพัดลมฮาตารินะครับ เปิดแล้วไม่หมุนนะครับ เราจะให้มาดูนะครับวันนี้ อันนี้เราก็เสียบไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะขอเปิดปุ่มนะครับ ลักษณะเหมือนมีเสียงเหมือนจะหมุนนะครับ แต่ไม่หมุนนะครับ วันนี้เราก็เลยซื้อตัวตัวคาปานะครับคาปา อันนี้ที่จะซื้อมาลองเปลี่ยนดูนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับฟารัดนะครับ ก็เท่ากันนะครับกับตัว ตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนดูนะครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับ ตัว คาปานะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวเก่านะครับ วันนี้ตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะลอง ลองพลังไฟดูว่าในส่วนของจากที่เปลี่ยนแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะหมุนหรือเปล่านะครับ มันเกิดจากตัวนี้หรือเปล่าที่ทำให้ไม่หมุนนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวนะตัวเครื่องยังไม่หมุนนะครับ ยังไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวขอลองดูอีกทีนึงว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับหลังจากเปลี่ยนในส่วนของตัวคาปานะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ฟารัดนะครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็พัดลมก็หมุนนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ